สวัสดีค่ะ ช่องจูลี่มาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาถัก ใบไม้กันนะคะ วันนี้เราใช้เข็มเบอร์สาม เบอร์เบอร์สี่ก็ได้นะคะ ไหมใช้สีเขียวนะคะ พันวงกลมรอบนิ้วชี้นะคะ สอดไหม สอดเข็มเข้าไปตรงกลางนะคะ ใช้อีกด้านหนึ่งนะคะ เบอร์สี่ สอดเข็มเข้าไปนะคะ ตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มนะคะ ดึงไหมลอดผ่านขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่หนึ่ง แล้วก็ดึงขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็พันไหมอีกรอบนึง สอดเข็มเข้าไปตรงกลาง ดึงม้วนขึ้นมา แล้วก็พันไหมลอดผ่าน ทีละสองเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เหลือไว้เส้นหนึ่ง แล้วก็ ทำแบบนี้อีกรอบเป็นครั้งที่สาม แล้วก็ดึงขึ้นมาให้เหลือหนึ่งเส้น ครั้งที่สี่ ทำเหมือนเดิมนะคะ พันไหมลอดผ่าน แล้วก็ดึงลอดผ่านสองเส้น แล้วก็ให้เหลือหนึ่งเส้นแบบนี้นะคะ เส้นที่ห้า เราจะทำทำทั้งหมดแปดครั้งด้วยกันนะคะ อันนี้คือครั้งที่ห้าแล้วนะคะ ครั้งที่หก พันไหมดึงลอดผ่าน สองเส้น ให้เหลือเส้นเดียว เจ็ด แล้วก็แปดนะคะ แล้วก็ดึงไหมให้แน่นนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นค่ะ พันหัวเข็มดึงไหมลอดผ่านสองทีละสองเส้นแบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คู่สุดท้ายนะคะ นี่แล้วก็กลับด้านนะคะ ด้านหนึ่ง แล้วก็พันไหม ทำเหมือนครั้งแรกที่เราทำเลยนะคะ พันหัวเข็มดึงลอดผ่านสองเส้น แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ อันนี้คือเส้นที่หนึ่ง ทำด้วยกันแปดครั้งด้วยกันนะคะ แปดเส้น ครั้งที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปดนะคะ อ่า เราได้ครบแปด แปดเส้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็ถักไปเหมือนเดิมนะคะ เหมือนครั้งแรกที่เราทำนะคะ ดึงลอดผ่านครั้งละสองเส้น พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็ดึงไหมลอดผ่านทีละสองเส้นแบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆจนครบทุกเส้นเลยนะคะ เราจะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงตัวนี้ให้แน่นนิดนึง แล้วก็ปิดเลยนะคะ แล้วค่อยเก็บ อ่า แล้วค่อยตัดไหม แล้วก็เก็บให้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ คล้ายๆใบโพธิ์นะคะ ลองไปถักดูนะคะ หวังว่าคงมีประโยชน์นะคะ ลองไปถักดูนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมและ การถักไหมพรมนะคะ พบกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย